หอมแดงแล้ว เราก็ชิมรสเลยป่ะแม่ เพราะว่าผักไว้ใส่ทีหลัง
เราจะชิมรสเลยนะคะ อร่อยค่ะ แล้วก็เติมผักตรงนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ลูกหลานทุกคนนะคะ วันนี้แม่ติ๋มจะมาพาทำน้ำตกนะคะ น้ำตกคอหมูย่างนะคะ นี่แม่ติ๋มย่างเพิ่งเสร็จออกมานะคะ ค่ะ คอหมูย่างนี่แม่ติ๋มก็หมักก่อนนะคะ ค่ะ แต่ที่ทั่วไปถ้าเขาทำน้ำตกเขาไม่ต้องหมักอะค่ะ แล้วแต่นะคะ เราแม่ติ๋มทำกินเองแม่ติ๋มก็หมักแล้วมันก็จะได้มีรสกลมกล่อมอร่อยขึ้นมาอีกนะคะ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างอะแม่ที่หมัก
ก็ส่วนผสมที่แม่ติ๋มหมักก็มีนะคะ มีซอสปรุงรสนะ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ พริกไทยป่นนะคะ แล้วก็ชูรสแล้วก็รสดีค่ะนะคะ แล้วก็หมักแล้วก็ขยำขยำทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะ แล้วก็มาย่างก็จะออกเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเราไปหั่นแล้วทำน้ำตกคอหมูย่างต่อเลยค่ะ
นะคะ เราจะหั่นนี้นะคะ ที่หั่นน้ำตกนะคะ ค่ะ นี่นะคะ นี่ ค่ะ หั่นเสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ เราจะมาทำการทำน้ำตกกันนะคะ น้ำตกคอหมูย่างนะคะ คอหมูย่าง ใส่น้ำนิดนึง อันนี้แม่ติ๋มเอาน้ำเติมไปนิดหนึ่งนะคะ น้ำต้มน้ำอุ่นน้ำอะไรที่น้ำสะอาดนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้
มาดูส่วนผสมกันต่อนะคะ
ส่วนผสมกันนะคะ อันนี้นะคะ
ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ
ซอสปรุงรสฝาเขียว นี่ซีอิ๊วขาวนะคะ นี่น้ำปลานะคะ นี่น้ำมะนาวนะคะ นี่พริกป่นนะคะ นี่ข้าวคั่วค่ะ นี่ชูรสนะคะ อันนี้รสดีนะคะน้ำตาลนี่แล้วแต่ว่าใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็มาวางไว้นะคะ อันนี้ก็คือหอมแดงซอยนะคะ นี่ใบสะระแหน่นะคะ นี่ผักชี นี่ต้นหอมค่ะนะคะ ค่ะ
เราไปทำการปรุงกันเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยว ค่ะ เราเปิดไฟให้มันร้อนสักนิดนะคะ ค่ะ เราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ ใส่สัก2ช้อนครึ่งก่อนนะ ถ้ามันไม่เปรี้ยวเดี๋ยวเราค่อยเติมใหม่นะคะ ทีนี้ เราก็มาใส่ซีอิ๊วขาวนี่นะคะ ซีอิ๊วขาวแล้วก็กะเอา เราไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เนี่ยแค่นี้ก็พอนะคะ เพราะว่าหมูเราหมักไปแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ใส่ไปนะคะ เนี่ยแค่นี้ก็พอนะคะ เพราะว่าหมูเราหมักแล้วนะคะ ค่ะ ชูรสนะคะ รสดีนะคะ ค่ะแม่ติ๋มก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะค่ะ อันนี้พริกป่นนะคะ ค่ะ ข้าวคั่วนะคะ ค่ะ ทีนี้เราจะคนเคล้ากันไปก่อนนะคะ ค่ะ
ใส่หอมแดงไปนะคะ
ใส่หอมแดงไปนะคะ
หอมแดงแล้วเราก็ชิมรสเลยป่ะแม่เพราะว่าผักไว้ใส่ทีหลัง
เราจะชิมรสเลยนะคะ อร่อยค่ะอร่อยค่ะแล้วก็เติมผักตรงนี้นะคะ
ผักคือเราใส่ตอนที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใส่เข้าไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะทุกคนคะ ค่ะน้ำตกคอหมูย่างแม่ติ๋มเสร็จแล้วนะคะค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะแม่ติ๋มเชิญชวนทุกคนนะคะมากินกับแม่ติ๋มนะคะน้ำตกคอหมูย่างค่ะ ค่ะก็เช่นเคยค่ะสูตรนี้ใครๆเอาไปทำก็ได้นะคะไม่ยากนะคะค่ะคอหมูย่างค่ะแล้วมาทำน้ำตกนะคะค่ะ ค่ะแล้วก็มีค่ะ อันนี้ผักนะคะ ผักกับแกล้มนะคะนี่นะคะ ค่ะ มีสะเดานะคะมีกะหล่ำนะคะ มีผักกาดขาวนะคะนี่มะเขือนะคะมะเขือม่วงนะคะ อันนี้แตงกวานะคะ ค่ะแล้วเราก็มีข้าวเหนียวด้วยนะคะวันนี้แม่ติ๋มก็หุงข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟนะคะแต่แม่ติ๋มไม่ได้ทำให้ดูนะคะ แต่แม่ติ๋มทำไปแล้วนะคะดู EP 7อะค่ะนะคะค่ะทุกคนมากินกับแม่ติ๋มนะคะค่ะมากินกันนะคะค่ะค่ะแม่ติ๋มก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่องแม่ติ๋มเชฟประจำบ้านนะคะค่ะแม่ติ๋มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่ติ๋มด้วยนะคะ ค่ะแม่ติ๋มขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย